เลี้ยงหมดไม่ไหว ขออุ้ม3ตัวเลยได้เปล่า กอดกันครั้งสุดท้ายนะเด็กๆ กอดกันครั้งสุดท้ายนะ สวัสดีค่ะบีเบลค่ะ วันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่เด็กๆจะไปแล้วนะทุกคน มันนี่เลย มันดื้อดีนักตัวนี้เนี่ย วันนี้นะคะ เด็กๆก็จะแยกจากโบราแล้ว1ตัวนะคะทุกคน แล้วก็คลิปนี้เบลก็จะมาขายเด็กๆด้วย ก็คือเลี้ยงหมดไม่ไหว แล้วก็เบลก็ค่อนข้างแพ้ขนแมวระดับหนึ่งเนาะ เพราะว่าถ้ามันเยอะมากเบลก็แบบไม่ไหวอะ่ะ วันนี้น้องโซลาจะกลับไปอยู่กับพ่อของเขานะคะ ก็คือน้องแคสเปอร์นะคะ เดี๋ยววันนี้เจ้าของของแคสเปอร์จะมารับน้องโซลาเห็นไหมมันไม่รักเบลเว้ยทุกคน อย่าว่าแต่เบลลำเอียงเลยที่รักโซจังอะคือดู เนี่ย ตัวนี้ชื่อโซลาโซลาจะกลับไปอยู่กับพ่อ เตรียมตัวเลยโซลาไปอยู่กับพ่อเลย นั่นแหละ แล้วก็โซมีกับโซจังก็จะยังอยู่กับเบลนะคะ ก็คือเดี๋ยวเบลเนี่ยจะขายโซมีนะคะ สีขาวขนยาวขึ้นมาขึ้นมา นี่คนไหนโซมีนี่ โซมีเปล่า นี่ตัวนี้คือโซมีนะคะทุกคน โซมีเนี่ยเป็นเด็กที่ตาสองสีเป็นเขียวกับฟ้านะคะทุกคน โซมีโชว์หน้าหน่อย ก็ขายาว ตัวนี้ขนแน่นมาก หาบ้านให้น้องโซมีนะคะทุกคน ใครสนใจก็ทัก DM IG มาได้นะ ก็ราคาน้องไม่แพงนะคะทุกคนตัวนี้หาบ้านดีๆให้น้อง เนื่องจากเบลแพ้ขนแมวมากเบลไม่สามารถเลี้ยงได้ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าพอน้องๆเริ่มโตเนี่ยขนน้องก็จะเปลี่ยน แล้วก็เบลก็จะแพ้หนักมาก ทุกวันนี้เบลก็แพ้หนักมากนะคะ ทุกคน ก็ไม่รู้ว่าเป็นแพ้แมวหรือว่าติดอะไรมาแล้วหรือเปล่านะคะ แต่ก็แพ้แมวบางทีก็กังวลกับตัวเองมากๆเลย ส่วนโซจัง โซจังอยู่กับยายครับ โซจังยังอยู่กับยาย ก็คือเบลจะเก็บโซจังเอาไว้นะคะ จังครับ รักยายไหมครับ รักยายไหม คือโซจังอ่ะจะบอกว่าโซจังอ่ะเป็นตัวเดียวที่นวดเบลเว้ยทุกคน อยู่ๆก็มานวดที่ขาอะไรอย่างเงี้ยเบลก็เลยแบบ โอ้น่ารักจังเลย ถามตัวมานี่เร็วถามตัวมาให้ยายอุ้มหน่อย เนี่ยถามตัวมาให้ยายอุ้มหน่อย ขออุ้มสามตัวเลยได้เปล่า รักหลานๆนะ ก็เด็กๆก็ได้ฉีดวัคซีนไปแล้วเข็มหนึ่งนะคะ ก็เหลืออีก2เข็มก็เดี๋ยวเบลจะพาไปฉีด แต่ว่าโซล่าก็คือเจ้าของแคสเปอร์จะมารับวันนี้ วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่เราได้อยู่ด้วยกันนะโซล่า ทุกคนคือโซล่าแบบข่วนเบลอะทุกคน เต็มมือ <coughs> โอ้ยก็คือแพ้แมวมาก จริงๆ ก็ ทำให้เลี้ยงทั้งหมดไม่ได้นะคะทุกคน แต่ใจจริงก็คืออยากจะเก็บน้องๆไว้ทั้งหมด วันนี้ช่วงเวลาอีก คือแม่ของผู้ชายอ่ะจะมารับประมาณ 5-6 โมงนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะ take time กับเด็กๆ เป็นวันสุดท้าย ก่อนที่เราจะแยกจากกันนะ วันนี้ยายจะป้อนอาหาร ยายป้อนขนม เดี๋ยวป้อนขนมเด็กๆกันดีกว่า เป็นวันสุดท้ายที่เราได้ take time กับเด็กๆนะคะ ก็ก่อนที่ วันนี้เราก็ยังไม่ได้เช็ดตาน้องๆเลยนะ นี่วันนี้ไม่เช็ดตากันเลยเด็กๆ เช็ดขี้ตา เช็ดขี้มูกนะคะ มา เช็ดขี้ตากัน เราไม่ใช่วันสุดท้ายแต่เราก็ต้องเช็ดนะลูกนะ เพื่อความสวยงาม เด็กๆไม่ค่อยมีขี้ตาแต่เด็กๆมีขี้มูกอะ เสร็จแล้ว มีขนต่อ มีขนต่อ ยายขอหวีขนต่อได้ไหม โซจังโซจังโซจังมานี่มาโซจัง ถึงคิวโซจังแล้วโซจังเช็ดขี้ตากับยายก่อนเร็ว โซจังคะสุดหล่อสุดหล่อของยายสุดหล่อของยาย เหมียวแมวแมวแมว มาไม่ดิ้นไม่ดิ้นไม่ดิ้นทำไมไม่ชอบอ่ะ นี่ขี้ตาออกแล้วโซจังขี้ตาออกแล้วขี้มูกนิดนึงครับเช็ดขี้มูกนิดนึงครับ เสร็จแล้วโซจังเสร็จแล้วเนี่ยหล่อยายขอหวีขนหน่อยหวีขนน้อยๆของหนูหน่อย ดีมากเด็กดีมาก เสร็จแล้วหล่อแล้วไปเล่นโซอะไรต่อมา นี่ตาโซละแล้วมาเลย อุ้ยโซละเล็บยาวมากเลยทุกคน โซละยายขอนิดนึงยายขอนิดนึงเอ้ยวันนี้จะเจอพ่อเดี๋ยวไม่สวยนะพ่อจำไม่ได้นะเนี่ยใช้ขี้มูกหน่อยใช้ขี้มูกหน่อย เดี๋ยวมันแข็งแล้วมันเจ็บนะโอ้ย คนสวยขอนิดนึง นิดนึงนะมันจำเป็นต้องทำจริงๆลูกยายว่ายายมือเบานะลูกนะ นี่โอ้ยอย่าใช้เล็บจิกทำไมชอบใช้เล็บจิกอย่ามันเจ็บ โอ้ไม่เอาละไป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  พอหวีขนกันจะได้สวยๆตอนเจอพ่อ ชอบอ่ะชอบให้ลูบพุงอ่ะเนี่ยฮะชอบให้หวีพุงอ่ะเนี่ยชอบให้หวีพุงอ่ะ มาเด็กๆกินไก่กินไก่ นี่เป็นฟรีดายนะเนื้อไก่ โบราก็อยากกินด้วย มาเด็กๆมา เดี๋ยวก็จะแบบบีบี้ไก่โบราโบราให้ลูกกินก่อนโบราโอ้โห เอาเด็กๆเด็กๆกินมาโบรา เด็กๆไปกินตรงนู้นนะ อย่าให้แม่อ่านให้แม่ด้วยให้แม่ด้วยนี่โบรา ทุกคนดูขนแมวดิ อือหือ นั่นแหละค่ะทุกคน ถ้าถามว่าทำไมเบลถึงแพ้ จริงๆปกติก็เป็นคนแพ้ พวกฝุ่นขนแมวอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว แต่ก็ยังจะเลี้ยงแมวนะคะ ตอนมีตัวเดียวมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่าพอมันมีหลายตัวแล้วเนี่ย มันมากกว่าเดิม มันก็คิดดูว่าแบบมันเพิ่มขึ้นแบบ 3-4 เท่า ซึ่งเบลเองก็ไม่ไหวอะ แต่แมวเด็กขนมันยังไม่เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่พวกนี้โตอ่ะ น่าจะหนักอ่ะ เบลเนี่ยน่าจะหนัก อาจจะแบบไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย แล้วบ้านเบลมันก็เต็มไปด้วยขนแมวเว้ย เนี่ยเห็นปะ เต็มไปด้วยขนแมวนะคะ จัง วันนี้พี่หนูจะหายไปคนนึงแล้วนะ รู้ปะเนี่ยว่าพี่จะหายไปคนนึงแล้ว พี่ที่หนูชอบเล่นด้วยอ่ะ รู้ปะเนี่ย หืม โบรารู้ไหมเนี่ยว่าลูกหนูจะหายไปคนนึงแล้วเนี่ย ไม่สนใจ แต่ว่าไปก็เร็วเหมือนกันเนาะทุกคนที่แบบ เด็กๆโตแล้วอะเมื่อประมาณ2 เดือนก่อนมันยังแบบตัวเท่านี้อยู่เลยอะทุกคน ดูดิน้องจะจากแม่แล้วอะ รู้สึกผิดอะ แบบ ลูกๆกับแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันอะ ดูดิเขารักกันมากเลยนะเนี่ยดูดิ ตอนนี้เหมือน เจ้าของคุณพ่อเขาน่าจะใกล้ถึงแล้วอะทุกคน น้องจะไปแล้วอะ นี่มา ไม่ใช่เทคไทม์ด้วยกันสักหน่อย แล้วคือโตป่านนี้ยังไม่เลิกกินนมแม่อีกทุกคนยังดูดนมแม่อยู่เลย ดูแต่ละตัว เอ้า ดูนี่ทุกคน รู้สึกแย่ แต่เลี้ยงไม่ไหว ไอ้ที่เลี้ยงไม่ไหวคืออะไรรู้ปะ คือเราอยู่ไม่ไหวกับแมวหลายตัว แบบ คือตอนแรกเราคิดว่าเราอะแบบเริ่มแบบไม่แพ้แมวใช่ปะ แต่แบบพออยู่ไปเรื่อยๆเราก็แพ้อยู่ดีเว้ย คือแบบเหมือนขนมันเปลี่ยนอะตอนเด็กๆโบราขนก็ คือเราไม่ค่อยแพ้ขนแมวเด็ก แต่เราแพ้ขนแมวโตเว้ย เราคิดว่าถ้าพวกนี้โตอะ ตาย ตายสถานเดียวนะคะ กอดกันครั้งสุดท้ายนะเด็กๆ กอดกันครั้งสุดท้ายนะ ไม่เป็นไรนะเด็กๆ
คุณแม่
โซจังบอกอยู่ใกล้แม่
เนาะ
โซจังลาพี่สาวยังครับเขาชอบเล่นกับคนนี้
เธอจัง
เพราะว่าคนนี้เขาซน
อ้าว
โซจังลาพี่สาวยังครับ
ไปกินน้ำ
พี่ไปแล้วนะ พี่ดูแบบพร้อมไปแล้ว <laughs> ไปที่ที่สนุก เขาต้องเล่นเล่นกับแบบพี่
กระโดดกระโดดทั้งวันทั้งคืนแน่
ใช่เขาน่าจะเล่นเยอะแน่ๆคนนี้
เพราะที่บ้านนะพอจะนอนปุ๊บอะ
นี่โอ้โหเขากิ้งใส่เลยอ่ะเฮ้ย แกเกลียดฉันขนาดนั้น โอ้โห ดูเหมือนดีใจมากเลย
อืมพร้อมเล่นพร้อมเล่นตัว อะไรอะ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 อะไร
อุ้ยทำไมมันกิ้งให้อ่ะ
อะอะไร
อุ้ย อยู่เป็นอยู่เป็นรู้ว่าคนนี้จะเอาไปอ้อนไปก่อน
ไปนะ มั่วจริงๆมั่วจริงๆ
โบลา ลูกไปแล้วนะโบลา
บไม่มีเยื่อใยเลย
ไม่มีเยอะใหญ่ไปเถอะ <laughs> โบลาลูกไปแล้วนะลูก โบลาไม่ลาลูกเหรอ บ๊ายบายนะโซลา บ๊ายบายนะ ไปหาพ่อ บ๊ายบายนะ โอ้ ยังจะเล่นอีกวินาทีสุดท้าย บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> ค่ะทุกคนก็โซลาไปแล้วนะคะ ก็เหลือโซจังเนาะจริงๆก็ใครที่รู้จักกับเบลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอยากได้โซมีก็ทักมาได้นะคะ คือจริงๆแล้วจริงๆอยากขายให้คนรู้จักเพราะว่าแบบเราจะได้แบบมีโอกาสเจอน้องได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ ก็เอาเป็นว่าทุกคนติดตามถัดไปว่าใครจะได้โซมีไปเลี้ยงนะคะ แล้วก็เด็กๆกับโบราจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวก็อาจจะมามีคลิปอัปเดตนะคะ ก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ค่ะทุกคน บ๊ายบาย